ผู้คุมกับผู้เล่นใครมันจะตกรถก่อนกัน ผู้คุมนะ
ว้า
เฮ้ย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 ผู้คุม
ควรละเล่นโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์ตก
ถ้ามือฉันแข็งแรงมันไม่ตกหรอก
ว่าตัวนี้ไม่ตกเลยเว้ยโอ้
โอ้ทำไมผู้เล่นมันยังอืดจังเลยวะ ผู้คุมมันจะตายห่าอยู่แล้ว ผู้คุมจะตายห่าผู้เล่นมันสบายใจเฉิบอีสัตว์ ดูผู้เล่น
ดู
อ่ะผู้เล่น สบายใจเนาะดูผู้คุม ลำบาก เอาผู้คุมแหกโค้งผู้คุมแหกโค้ง
ไม่น่ารักเลยอะ
เอาผู้เล่น ผู้เล่น ผู้เล่น100กำลังจะหาทางหนีแล้วครับ ผู้เล่น222กำลัง
เฮ้ยเจ๊เขาเจอผู้เฮ้ย
ผู้รอดชีวิตคนใหม่ ผู้รอดชีวิต666
จ้ามันเลยจ้ามันเลย
เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้รอดชีวิตตกตาย ผู้รอดชีวิตตายแล้ว ผู้รอดชีวิต
เฮ้ยว้า
เอ้าเฮ้ย เอาโดนนี้นะเอาไปเร็ว เอ้า
ผู้รอดชีวิตสี่คน
มาดูกันเฮ้ยเฮ้ยผู้คุมแหกโค้งโอ้ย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 ผู้คุมแหกโค้งเฮ้ย ผู้เล่นเขาจะฆ่านี่เอง ดูสิครับ
ว้า
ว้ายผู้รอดชีวิตตกตายครับ ผู้รอดชีวิตไปอีกแล้ว ดู ดูอะไรนั่นก่อน ดูผู้เล่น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 
ตัวไหน
อย่าหนีนะครับ อย่าหนีนะครับ คุณห้ามหนีนะครับ
หนีทำไมหนี
เอาเบิร์ดกระโหลกผู้เอาทำไมเบิร์ดกระโหลกผู้เล่นอย่างนั้นอ่ะผู้เล่นเขาทำอะไรผิดวะ
ผู้เล่นเขาไม่
เออ
ฟังตามคำสั่ง
กติกาเว้ย
เออ นั่นแหละ เอาช็อก
เหรอ
ชีวิตแล้ว เย้
ดูชมหน้าก่อน ชมหน้าน่ารักมาก โอ๊ยเห็นรูจมูกอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้รอดชีวิตครับอย่าเพิ่งฆ่ากันครับ
กูเบิร์ดกะโหลกมึงเลยนะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวครับผู้รอดชีวิต
กะโหลกแม่งเลย
ไอ้ผู้คุมเนี่ย
อืออืออืออ้าเจ็บ
โอ้ชิบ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 
ไก่
โอ้โอ้โอ้เร็ว
ยังเขียนตัวนั่นเช็ดตูดไก่
ไม่นะครับ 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 เฮ้ยอ้าวอย่าครับอย่าอย่า
ตูดไก่ว้าย
เอาไปแล้ว
เรียบร้อยโดนเขียน
เอาเอาเอาไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ตายเลย
มาแล้ว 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 มาแล้วผู้รอดชีวิต นี่
เพื่อชีวิตคนโต
น่ารักน่ารัก
ตัวนั้นดัง
ว้าว ว้าว แหวนแหวนต่อ เฮ้ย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 
มันเข้าครัวมันหล่มพอพี่
เว้ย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 ผู้เล่นใหม่ เย้ ชมหน้าผู้เล่นมือใหม่
อะไรอันนี้คนไม่เกี่ยว
น่ารักน่ารัก
มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยว
โอเคเราเอานางมาเก็บไว้ แล้วไอ้นั่นล่ะ